สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่คนติดดินพากินพาทัวร์นะครับ วันนี้เราก็จะ มาเอาคูโบต้าไปลาก คูโบต้าเหมือนกันนะครับ ก็เป็นรถไถนะครับผม อันนี้เราก็จะเอารถขึ้นนะครับ นี่ครับผม เราก็ได้เอารถขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม นี่นะครับผมวันนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ มาอยู่เจ้าเจ้าคูโบต้าติดลมนะครับผม เขาวิ่งกันวิ่งกันทีละสองคันอันนี้วิ่งคันเดียวครับสายโหดครับผม นี่ครับเอารถเกี่ยวมาลากครับผม โอ้ ขึ้นสบายมากเลยครับพี่น้อง ลากขึ้นแบบชิวๆเลยครับ นี่ นี่ครับผม อันนี้เราก็เอารถเกี่ยวมายืนไว้เลยนะครับ ก็มีการติดลมอีกรอบต่อไปนะครับผม นี่ครับเสี่ยท็อปบอกว่าจอดไว้อยู่ตรงนี้นะครับ เผื่อติดลมอีกรอบต่อไปนะครับ นี่ครับ นี่นะครับผม <laughs> นี่นะครับวันนี้มาอยู่กับเสี่ยจอมนะครับนี่ ดูครับ ถ่ายรูปต้องมีมาดด้วยนะครับผม นี่ครับ ไปไหน โอ้โห นี่ครับ เข้าอย่างลึกนะครับผม นี่ครับ หลมมากนะครับ ปรับเข้าลึกก็ วิ่งแป๊บเดียวก็จะจมนะครับ ถ้าไม่ปรับลึกก็ไม่ได้ครับไม่เข้าครับ นี่ครับผมอันนี้ก็เป็นรอบที่สองแล้วนะครับ อันนี้เราก็เอารถเกี่ยวยืนไว้เลยนะครับผมพี่น้อง ถ้าภาพสั่นมากก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็ปกติเขาก็จะจะวิ่งกันสองคันนะครับผม รถไถติดไม่เป็นไรนะครับผมอย่าให้รถเกี่ยวติดนะครับ นี่ก็ทำการจะดึงแล้วนะครับพี่น้อง ไปแล้วนะครับ ลากด้วยไถด้วยนะครับ แจ๋วพี่น้อง ไถยังได้พอติดโอ้ยดอ ดึงไม่ยากครับผม รถเกี่ยวคันใหญ่ รถไถแทบจะไม่ได้ใส่เกียร์นะครับ <laughs> นี่ครับตกเย็นมาต้องเกียร์กันนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เอารถเกี่ยวจอดรอไว้เลยนะครับรอดึงเลยนะครับผม นี่นะครับไถน้ำน้ำก็จะเป็นอย่างนี้กันทุกคันนะครับผม ส่วนมากค่อนข้างจะติดลมนะครับ นี่ครับอันนี้ก็เอาเอารถยืนไว้เลยนะครับ สำหรับรถเกี่ยวเสียเท่นะครับผม ว่าวันนี้น่าจะว่างนะครับวันนี้ นี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ